ดาราแฟนฟิน
สวัสดีครับ ผมยูโดทันทัศน์ธารินพิรมนะครับผมกลับมาอยู่ในช่วงของดาราแฟนฟินนะฮะช่วงที่ให้แฟนๆชาวที่บ้านเนี่ยได้มาจิ้นมาฟินกับคนที่คุณรักนะครับผมและดาราแฟนฟินในวันนี้ฮะเขามาเป็นคู่ครับเป็นคู่จิ้นจากซีรีส์เรื่องทฤษฎีสีชมพูครับน้องฟรีกับน้องเบกกี้ครับผมขอเรียนเชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คืออีก 3 วันจะเป็นวาเลนไทน์แล้วก็เราจะพามาทำกิจกรรมแบบสุดพิเศษเลยแบบว่าต้อนรับวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยแล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยรออยู่ข้างในแล้วคือแฟนคลับแบบเยอะมากๆที่ส่งจดหมายเข้ามาแบบ200กว่าฉบับแต่ตอนนี้คือเราเลือกออกมาแค่ 2 ฉบับ 2 คนเท่านั้นซึ่งตอนนี้เขาน่าจะรออยู่ข้างในแล้วไปปะไปหากันไปครับไป นี่ครับเชิญครับผมแฟนคลับ2คนนะฮะของน้องฟรีนกับน้องเบกกี้นะฮะรออยู่ที่นี่นะครับวันนี้เรามาดาราแฟนฟินกันรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมาก
ดีใจเหมือนกันนะฮะเราติดตามกับน้องฟรีนกับน้องเบกกี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งก็คือน่าหมายถึงว่าก็คือก่อนทฤษฎีชมพู
คล้ายๆกันแต่ว่าเพิ่งจะมีโอกาสได้มาตามก็คือช่วงแก๊ป
โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปเวิร์กช็อปกับคุณครูกันเดี๋ยวทำเค้กกันแล้วเดี๋ยวพอทำเวิร์กช็อปเสร็จเนี่ยเราจะมีกิจกรรมให้ทำกันโอเคนะฮะ
ก็คือวันนี้นะคะให้เข้าธีมวาเลนไทน์เนาะเราก็จะได้เป็นเค้กรูปหัวใจกันนะคะ
ครับผม
แต่ว่าด้วยความที่แบบน้องๆแบบสวยหวานเนาะก็จะมาแบบให้แบบทำบีบดอกไม้ค่ะ วิธีการก็คือเราใส่หัวบีบแล้วก็มีบัตเตอร์ครีมให้อยู่แล้วค่ะ
ครับ
ก็คือน้องๆสามารถบีบตามที่ได้เลย ก็คือ หัวบีบด้านล่างต้องเป็นด้านที่กว้างนะคะ
เป็นด้านกว้าง
ใช่ค่ะ แล้วก็บีบ
ด้านล่างเป็นด้านกว้าง
เราก็บีบแล้วก็ขยับมือตาม
อุ้ย โอ้ my god
ที่เราอยากทำง่ายสุดแล้วค่ะ
พี่ฟ้าคู่กับฟรีนนะฮะแล้วก็เป็นทิปคู่กับ เบกกี้นะครับผมภารกิจของเราชื่อว่าเค้กสื่อรักนะฮะแข่งกันทำหน้าเค้กภายใน 10 นาทีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะให้คณะกรรมการนะครับเป็นคนตัดสินว่าอันไหนสวยกว่ากันถ้าทีมไหนได้คะแนนมากกว่าจะเป็นฝ่ายชนะไปและทีมที่ชนะเนี่ยแฟนคลับก็จะได้ของที่ระลึกพร้อมนะฮะพร้อมไหม
พร้อม พร้อม
พร้อมไหมฮะ
ค่ะ
มั่นใจไหม
อ๋อมั่นใจในตัวฟรีน
ไหวไหม ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าประจำที่ครับผม หมดเวลาครับผม
ชื่อว่า Tulip Love ละกันค่ะ อันนี้หนูทำเอาก้อนน้ำตาลมาเป็นก้านของดอกไม้ แล้วก็ กลีบวาดกลีบด้วยครีมอันนี้
ครับ
ใช่ให้มันเหมือนแบบว่ามีดอกไม้อยู่บนเค้กแบบบางทีเราก็ไม่ต้องซื้อช่อดอกไม้ก็ได้เราก็ทำดอกไม้ใส่ลงไปในนี้ ใช่ แล้วก็มีแบบหัวใจจุ๊บปุ๊กจุ๊บปุ๊กน่ารัก
ก็คือเข้ากับธีมวาเลนไทน์
ใช่ค่ะน่ารักไหม
นะครับผม
น่ารักมาก
หมายถึงเค้กหรือหมายถึงคน
คน
ชื่อว่าหัวใจน้องพุง คือเราชื่อว่าน้องพุงใช่ไหม และทีนี้เราก็มอบหัวใจให้อย่างเงี้ย
เพราะว่าน่ารักเหมือนน้องเบกกี้
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่คณะกรรมการต้องมาตัดสินเค้ก2ก้อนนี้นะครับผม
ขอให้อันนี้นะคะ ขอให้น้องฟรีนค่ะน่ารัก
เลือกเป็นอันนี้ค่ะ ก็สวยๆหวานๆแล้วกันค่ะ เป็น tulip love ค่ะ
ทีมของพี่ฟ้ากับน้องฟรีนนะฮะก็ชนะไป เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้เราได้มาทำกิจกรรมกับดาราแฟนฟินแล้วก็มาทำกับฟรีนกับเบกกี้นะฮะ
ก็ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมาก
สนุกมาก
สนุกมากนะฮะ
น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ
ทั้งคู่เลยนะ
อ๋อสนุกสนุก
จอยนะ
enjoy นะ
จอย
แล้วเราชื่นชอบอะไรตัวทั้งสองคนที่ถึงแบบเลือกมาติดตามครับ
ก็น่ารักค่ะเป็นกันเองแล้วก็ทัศนคติดี
ๆ จริงๆ ชื่นชอบทัศนคติของน้องทั้งสองคนมากๆ คือเขาเป็นคนที่แบบมี mindset การมองโลกที่ดีแล้วก็ life direction ที่ดี
เรามีชื่อด้อมไหม
ยังเลยค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มี
คิดว่าให้พี่ๆช่วยตั้งได้ไหมคะ
ใช่ค่ะช่วยเสนอมี any name ที่อยาก
ความสนิทสนมของทั้งคู่เป็นไงบ้างครับ
สนิท เรียกว่าสนิท
จริงสนิทแล้วอะสนิทจนแบบ ทำอะไรก็รู้กันหมดแล้วตอนเนี้ยพอแบบยิ่งอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีเวลาแบบออกไปทำอะไรด้วยกันบ่อยๆ คือหนูอย่างเงี้ยจะชอบทำอะไรเบาๆอย่างเมื่อกี้แหละแบบ
เบาๆแล้วเขานู่นอ่ะ
เอา
ใส่ extreme
น้องคือใช่ต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ย
มันเรียกว่าแบบ opposite ที่อยู่ด้วยกันได้ที่ลงตัว
เหมือนแบบต่างคนก็ respect ในการเป็นตัวของกันและกันอะ
แล้วทางพี่ฟ้าพี่ทิพย์มีอะไรจะเป็นแบบเป็นห่วงน้องหรืออยากจะแบบบอกน้องไหมครับ
น้องๆอาจจะไม่รู้ว่าหัวใจสองดวงของน้องๆมันคือ impact ต่อคนอีกเป็นหมื่นเป็นแสนคนให้แบบว่าเยอะมากๆ แบบอยากให้เราเป็นแบบ better version of ourselves อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือเหมือนบางทีเราก็รู้สึกแบบอยากใจดีกับคนรอบข้าง อยากใจดีกับสังคมมากขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วก็ในอนาคตมันอาจจะแบบวันที่เราลืมใจดีกับตัวเองหรือแบบว่า หมดความมั่นใจในตัวเอง หรือแบบว่าเจอเรื่องที่มัน out of control อะไรแบบเนี้ยก็อยากให้น้องก้าวข้ามผ่านมันไปได้ แล้วก็แฟนคลับจะอยู่ตรงนี้เสมอนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วก็อย่าลืมว่าความสุขของตัวเองคืออะไร ก็เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
ไม่มีอะไรเป็นห่วงแต่ว่าอยากให้ทั้งสองคนสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยค่ะ แล้วก็ได้กินข้าวอร่อยๆเลยนะคะ แล้วก็กินน้ำเยอะๆได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เช่นกันเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ แบบ ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะแบบ รักเรา support เราทุกอย่างแล้วก็เรารู้ว่าเขาอยู่ข้างๆเราตลอดอะไรเงี้ยเราก็จะแบบอยู่ข้างๆเขาเหมือนกัน แล้วก็เราจะส่งพลังของเราให้ถึงเขาให้ได้ในทุกๆวัน
ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ตอนเริ่มถึงตอนนี้หรือมาตอนไหนก็ it doesn't matter มันแบบเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ก็ขอบคุณที่อยู่ข้างกัน แล้วก็ อยากเติบโตด้วยกันไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย แม้ว่าจะเจอวันที่ไม่ดีหรือดีมันก็เป็นปกติของ
ชีวิต
ของชีวิตเนาะก็ เราก็ต้องผ่านให้ได้ แล้วก็อย่าลืมว่าก็มีพี่ๆน้องเบคอยู่ข้างเสมอเหมือนกันนะคะ
วันนี้คืนนี้ ซีรีส์ทฤษฎีสีชมพูก็เป็นตอนจบแล้ว อยากให้ทั้งสองคนฝากหน่อยครับ
อยากให้รอลุ้นแล้วก็รอชมว่าบทสรุปของ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ EP แรกถึง EP 12 จะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจ แล้วก็หลงรักไปกับทุกๆตัวละครกับเรานะคะ ทฤษฎีสีชมพูค่ะ
ใช่ก็คุณสารจะเลือกยังไง ม่อนจะเป็นยังไง ตัวละครอื่นๆจะลงตัวยังไง จะเกิดอะไรขึ้นต้องติดตามนะคะ อันนี้ก็
ตอนจบ
โหตอนจบแล้วนะคะพลาดไม่ได้นะคะ ก็เจอกัน5 ทุ่มนะคะ
โอเคฮะวันนี้ก็ขอบคุณเบกกี้ฟรีนะฮะทีมแล้วก็พี่ฟ้ามากๆนะครับผมที่มาร่วมทำกิจกรรมกับดาราแฟนฟินของพวกเรานะฮะสนุกมากๆ แล้วก็ได้เห็นรอยยิ้ม <laughs> ได้เห็นความสนุกสนานในการทำเค้กไปนะครับผมขอบคุณนะฮะ PP Baking Studio นะฮะชั้น1 Lido สยามสแควร์ครับผมและวันนี้นะครับก็จะมี ซีรีส์ทฤษฎีสีชมพูตอนจบนะฮะก็ฝากติดตามด้วยครับผม5ทุ่มนะครับผมทางช่อง 3 นะครับผมถ้าดูผ่านแอปก็3 plus นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ฮะดาราแฟนฟินก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าใครอยากจะเป็นแบบผู้โชคดีแบบนี้นะครับก็ไปติดตามที่เพจของดาราแฟนฟินได้นะฮะทาง IG Twitter ก็ Facebook นะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย